ทางด้านของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือ เอฟ เอ เอ็ม ครับ พวกเขาได้ออกมาประกาศสู้ต่อ และก็ขอพึ่งพาอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ ซี เอ เอส ให้เข้ามาตัดสิน หลังฟีฟ่าปฏิเสธคำร้องอุทธรณ์กรณีส่งนักฟุตบอลผิดกฎเจ็ดราย ในเรื่องของสัญชาตินั่นเองละครับ โดยคณะกรรมการอุทธรณ์ของฟีฟ่าครับได้ยืนกรานการลงโทษ เอฟ เอ เอ็ม และนักฟุตบอลอีกเจ็ดรายที่ใช้เอกสารปลอม หลังได้มีการระบุว่าสมาคมฟุตบอลครับนำเอกสารดังกล่าวนั้นมาใช้เพื่อยืนยันว่านักเตะต่างชาติเจ็ดรายนี้มีบรรพบุรุษเป็นชาวมาเลเซีย ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าการที่เป็นแบบนั้นมันจะช่วยให้พวกเขานั้นได้รับสิทธิ์ขอสัญชาติในเวลาต่อมา และทางคณะกรรมการอุทธรณ์ก็ได้ยืนยันชัดเจนอีกครับว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะกลับคำตัดสินของคณะกรรมการวินัยของฟีฟ่าที่ได้ทำการประกาศบทลงโทษออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา โดยหลังจากการอุทธรณ์ของมาเลเซียและนักเตะถูกปฏิเสธทำให้พวกเขาจะต้องร่วมมือกันจ่ายเงินค่ากระบวนการพิจารณา แปดพัน ฟรังก์สวิส เพิ่มเติมจากโทษเดิมคือปรับสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย สามแสนห้าหมื่น ฟรังก์สวิส และก็รวมถึงปรับนักเตะทั้งเจ็ดคนคนละ สองพัน ฟรังก์สวิส เท่านั้นยังไม่พอครับพวกเขายังถูกแบนจากกิจกรรมฟุตบอลทุกระดับเป็นเวลา สิบสอง เดือนอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับทางด้านของดาโตยูซอฟโมฮาดี รักษาการประธาน เอฟ เอ เอ็ม ตัวเขายังคงยืนกระต่ายขาเดียว ปกป้องบรรดานักเตะทั้งเจ็ดราย แถมยังได้ออกมาประกาศอีกครับว่าจะดำเนินคดีดังกล่าวไปยังช่องทางที่มีความเป็นมืออาชีพ โปร่งใส และก็มีความยุติธรรม ซึ่งตัวเขาได้ออกมากล่าวครับว่า เอฟ เอ เอ็ม จะเริ่มต้นกระบวนการนำคดีความเหล่านี้ไปยังอนุญาโตตุลาการ ซึ่งการดำเนินการนี้จะทำให้แน่ใจว่ามีความยุติธรรมและปกป้องความซื่อสัตย์ของกระบวนการคัดเลือกนักเตะที่รัฐบาลมาเลเซีย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดเอาไว้ ดาโตยูซอฟโมฮาดีกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ